อาจจะนำเป็นเนื้อ ribeye นะ
อันนี้ เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ270กรัมบวกขึ้นไปครับผม
ราคาเท่าไหร่
ตัวราคาอยู่ที่890นะครับ
พี่โตเขาไม่กินหมูกากหมูไม่ได้โดนกระทืบ จริงๆว่ะ ดูปากมั่ง ถ้าเป็นพนักงานจ้างมาไล่แม่งออกเลย
3, 2, 1.
ร้านไหนอันนี้ร้านขมิ้นนู้นเนื้อแท้
อันนี้ไม่ใช่นี่ร้านขมิ้นอะไรเนี่ย
อ๋ออันนู้นเนื้อแท้สรุป
อาหารใต้รสมือแม่ไร้ผงชูรสไม่เอาเราไม่กินเราจะกินเนื้อแท้
ร้านโตชื่อร้านอะไร
เนื้อแท้นี่ไงพี่โตเนี่ย เห็นแล้วครับพี่โตดู เนี่ย ถึงร้านเนื้อแท้พี่โตแล้ว ต้องจองคิวเปล่าวะเนี่ยต้องดูก่อนนะ
น่าจะบอก
ถึงแล้วร้านเนื้อแท้
อุ้ยโตว่าง
ตัวว่างตัวว่างเข้าได้เลยไหมเนาะ สองครับ ข้างในแล้วครับ บอกอยู่แล้วเนื้อแท้ เนื้อแท้มันก็ต้องเป็นเนื้อเยอะหน่อยอะ
เดี๋ยวน่ากินอ่ะ อือหือ
สันในย่างเนยซอสแจ่ว ริบอาย ทีโบนตามน้ำหนัก ผมเจอแล้วเมนูที่จะมากิน
นึกถึงลูกสาวเลยสปาเกตตี้อ่ะ
โจ๊ กเนื้อบดหนึ่ง
อ๋อเลือกหน้าตู
มีเป็นไซส์ L กับไซส์
้
M
เราต้องไปเลือก
เป็นเรื่องหน้าตู้
เราเดินไปเลือกเนื้อหน้าตู้ เป็นน้ำหนักนะ ครับ โอเคครับ
ribeye ไซส์ M ครับ แล้วก็เป็น striploin ไซส์ M
ริบอาย ที่ว่าราคา890นี่คือว่าทุกชิ้นที่เรียงตรงนี้ได้ชั่งกันหมดแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือราคาเดียวกัน
ใช่ครับ
โอเคครับแล้วอันนี้สันนอก
ครับ
ราคาถูกกว่ากันนิดนึงน้ำหนักเท่ากันไหมฮะ
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ300กรัมบวกลบครับ
ประมาณ300กรัมบวกลบและอันนี้
ใช่ครับ ก็300กรัมบวกลบเหมือน
300 กรัมบวกลบ
ถ้าเป็นไซส์ M จะละตัวน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ270กรัมขึ้นไปนะครับผม สุดจะแนะนำเป็นตัวสันในนะครับตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีเลยครับผม ชอบมันแทรกจะแนะนำเป็นเนื้อ ribeye นะครับผม
ชอบมันแทรกเพราะมันแทรกมันอาจจะไม่เหนียวเนาะ
ใช่ครับอาจจะนำเป็นเนื้อ ribeye นะ
อันนี้ เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ270กรัมบวกขึ้นไปครับผม
ราคาเท่าไหร่
ตัวราคาอยู่ที่890นะครับ
อ๋อเลือก
สามารถเลือกลายไขมันได้นะครับ
อ๋อ ลายค่อนข้างโอเคแต่มีมันนะมีมัน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ผมชอบกินมันๆนั่นแหละ
ลองดูให้นะครับ ถ้าตัวนี้ลายจะค่อนข้างแตกออกไปมันจะค่อนข้างกระจายหมดเลยนะครับ
อ๋อมันจะค่อนข้างกระจายอยู่ตามเนื้อส่วนต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ว้าว
โอเคเอาชิ้นนี้แล้วกัน
ได้ครับ
ที่เราเลือกคือลิปอายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเป็น ribeye ครับ
ความสุกเอาแบบ
เป็น medium เป็น medium rare หรือเป็นแบบไหนดีครับ
มีเดียมแรไหมแบบว่าไม่สุกมากนะ
ใช่ครับผมเป็น medium rare นะ
ตกกลางแดงๆนะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเอาชิ้นนี้นะโอเคครับครับ เราได้เนื้อของเราแล้วนะ890 บาทนะ890อ๋อ
แค่นี้
นี่คือเนื้อที่เราสั่ง
อ๋อ
นี่เขาจะแพ็คเอาไว้เลยน้ำหนักเท่านี้เท่านี้เท่านี้โดยประมาณ
ตามขนาดเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วราคาก็จะบอกเรียงไว้เลย นี่เรามาเร็วหรือมาช้า มันบดหมด ยังอย่าเพิ่งไปติพี่โตไม่ได้พี่โตเป็นศิลปินในดวงใจ มีหมดกันได้นะของหมดกันได้ไม่เป็นไร
ทั้งหมดเหรอเหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่าเครื่องยังไม่พร้อม
ทีแรกบอกหมดก่อน
เออเหรอ
แล้วเครื่องยังไม่พร้อมนี่เป็นสับไง สับให้ไม่ให้มันน่าเกลียด ครับ โจ๊กเนื้อบดขอบคุณครับมีเครื่องปรุงด้วย
เอาแน่
เครื่องปรุงอารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวแถวบ้าน <laughs> ขออนุญาตตินะพี่โตนะ แต่อันนี้โจ๊กเนื้อบด หน้าตาดีกลิ่นมันเนื้อมันหอมอยู่แล้ว
หอมอ่ะ
มันแตกมาก เป็นเนื้อสับ เนื้อสับ แล้วก็โรยด้วย ต้องเป็นกากเนื้อนะกากหมูไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องดูดิชิมเลยใช้นิ้วชิมเลย
เป็นไง
น่าจะเป็นมันเนื้อนี่แหละ
ทีเด็ด
โอเคครับยังเหลือสเต็กเราสเต็กก่อน
เหรอ
อันนี้ โจ๊กมันเนื้อ หอมมากอ่ะ ไม่ดมเยอะ
กินสักทีเถอะน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
กิน นุ่ม
ว้าว
ก็โจ๊กนั่นแหละแต่เนื้อโจ๊กละเอียด
น้ำลายไหล
เนื้อโจ๊กเนี่ยจริงๆ เนื้อเขาเนี่ย ตัวเนื้อเนี่ย เป็นเนื้อสับแต่ว่า เหมือนคลุกซอสอะไรมาหอม เยี่ยม
โดนใจเจ้
ข้างหน้าเขาโรยด้วยมีกรอบ โจ๊กเนื้อปกติเราไม่ค่อยได้กินนะ กากหมูอันนี้
กากเนื้อเนี่ย
คงจะเป็นกากเนื้อ แต่ก็แอบเหมือนกากหมูอยู่นะ <laughs> มันก็แอบเหมือนกากหมูก็ไม่รู้มันหมูหรือมันเนื้อ กินอย่างนี้เลย
ว้าว เกลือแล้วหรอก
confirm แล้วกัน ลิ้นเทวดา
กากหมู
กากหมู ถ้าผิดต้องขออภัยพี่โตไว้ด้วย <laughs> พี่โตเขาไม่กินหมูกากหมูไม่ได้โดนกระทืบ เดี๋ยวโดนกระทืบนะ
ไม่แต่ร้านเขาก็ไม่มีหมูร้านเขามีแต่ไก่กับเนื้อ
เออ พี่โตขอโทษทีพี่ ร้านเขาพี่โตเขาอิสลามเขา
เอาละ
นับถืออิสลาม เราขอเคร่งครัดด้วยแสดงหมูไม่มีผมมาเปลี่ยนใหม่ละ น่าเป็นมันเนื้อ confirm พี่โตล่อให้มึง <laughs> ขอโทษดีครับพี่ โจ๊กดีจริงๆใส่ไข่ป่ะเนี่ย เฮ้ย ใส่ไข่ด้วย ครับผม
เขาขอถ่ายหน่อย
โหเยอะแยะหมด
ร้านเริ่มใหญ่
ได้เลยครับ
ร้านเริ่มใหญ่นะ
ขอบคุณมากครับผม นี่บริการสุดยอด
ว้าว
อันนี้เป็น
สปาเกตตี้พริกแห้ง
สปาเกตตี้พริกแห้ง
โน
นี่อะไรนี่อะไร
ซีซ่าสลัด
พิซซ่าสลัดอันนี้สเต็กพริกแห้ง
สปาเกตตี
เอ้ยสปาเกตตี้พริกแห้ง้ โอเคอ่ะที่รักถ่ายได้ อันนี้เป็นเนื้อริบอายชิ้นนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ300 320 340 กรัม ในช่วง
890
890 บาท สเต็ก โจก็อยากกินนะ
ว้าว
ตามเนื้อแท้นะครับ ถ้า อาหารที่เราสั่งไป ได้ไม่ครบหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเขาเปลี่ยนให้หมด
ว้าว
ถือว่าเยี่ยม วันนี้เนื้อแบบแดงๆเลยนะ คือร้านนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนี่เขาเปลี่ยนให้หมด เขาเปลี่ยนให้หมดนะ ครับผม จริงๆว่ะ ดูปากมั่ง ถ้าเป็นพนักงานจ้างมาไล่แม่งออกนะ เนื้อนุ่มมาก แม่งเคี้ยวอยู่เงี้ยยังกูจับไปจ่องเลย
ไปเอาของเราถ่าย
แต่เนื้อนุ่มจริง เนื้อนุ่มจริงนะ นี่ดู
ว้าว
แล้วโปะนี่หน่อย เกลือกับพริกไทย เขาแค่นี้เขาไม่มีซอสนะ สปาเกตตี้อะไรนะ
พริกแห้ง
สปาเกตตี้พริกแห้ง ขอลองหน่อยขอแจมนิดนึง แจม พริกแห้ง
ว้าว
จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเมนูที่อยากกินนะแต่กินไม่ไหวอ่ะเพราะว่า จานใหญ่ๆจานใหญ่จานให่ญ่คืออยากกินทุกอย่างนะมันไม่ไหว
เขาเป็นเมนูจานใหญ
เพราะฉะนั้น คลิปนี้เอาแค่3เมนู ก็ขายเป็นน้ำหนัก ชิ้นนี้300ประมาณ320 310กรัมนั่นแหละ890 บาทไม่แพง ประสบการณ์ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองแวะดูได้นี่อยู่ที่สาขาเซ็นทรัลพระราม2แล้วเรื่องบริการไม่ต้องพูดถึงนะดีมาก มีการสั่งของแบบ ผิดพลาดกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เลยนะ เราบอกไม่ต้องเลยนะเขายังเอามาให้นะ ตรงนี้ถือว่าเยี่ยมนะเป็นสปิริตของ
ดีมาก
ร้านค้าร้านอาหารผู้ประกอบการได้ดี พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
ให้ใหม่นะครับ
อะไรครับ
ผัดผักนะครับ
ทำไมอะคะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวออกมาให้ใหม่
ทำไมฮะไม่เป็นไร
ทำไมอะ
ทางครัวเขาแจ้งมาผมเดี๋ยวผม สอบถามให้สักครู่นะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่
มันเป็นอะไรผมลองกินได้ไหม
โอเคแล้วว่ามันโอเคมันโอเคแล้วเนี่ย
ปรุงผิดแล้วฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวแต่ว่าเขาแจ้งมาอย่างเงี้ยครับ
แต่ผมยังไม่ได้กินอ๋อไม่ใช่หรอกเขาคงแจ้งว่าอย่างนี้เขาคงแจ้งว่าเฟรนช์ฟรายกับนี่มากกว่า
อ๋อเหรอครับ
ครับไม่ผิด
แต่อันเนี้ยถูกแล้วค่ะ
ผมเลือกนี่ไปอย่างหนึ่งไง
ได้
แต่เขาใส่มา2อย่างมันใส่มา2ที่
อ๋
อ่า
แล้ว
อ
โอเคแล้ว
ก็บอกว่าเฟรนช์ฟรายบอกว่าไม่เอาพี่เขายังตามมาให้อีก
อ๋อเหรอโอเคครับได้
ผมตกใจนึกว่าลืมปรุงอะไรมา
โอเคครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากนะ โอ้บริการเยี่ยมฮะ
เยี่ยมจนแบบว่า
เยี่ยมบริการเยี่ยม บริการเยี่ยมจนผมไม่ค่อยกล้ากินแล้วเนี่ย
ไม่กล้าติแล้วอะ
คือถ้า เขารู้สึกว่ามีอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวนะเขาแก้เลยนะคือเขาแล้วพนักงานเขาแก้ดีมากจริงๆอ่ะ โอเคครับผมมีโอกาสผ่านมาแวะอุดหนุนพี่โตนะ
บริการดีกว่าผู้หญิงเนาะ บริการดีกว่าผู้หญิงนะ
พนักงานในร้านเป็นผู้ชายหมดเลยแล้วแต่ว่าบริการบอกอย่างนี้เลยนะบริการเยี่ยม โอเคครับไปขอลาอีกรอบนะ ใครมีโอกาสแวะมาอุดหนุนพี่โตนะสาขาไหนก็ได้ แต่ผมชอบบริการสาขาที่เซ็นทรัลมากนะเขาแก้ไขให้ทุกอย่างเลย เราไม่ได้เรียกร้องนะเขาแก้เองตรงนี้เป็นสิ่งที่ ผู้ประกอบการในทุกอาชีพควรจะมีนะครับ โอเคครับผมสวัสดีฮะ